สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 17 ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นนะครับ ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ลงคลิปช้านะครับ เนื่องจากว่าติดปัญหาเทคนิคทางด้านของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยแก้ไขเพิ่งจะเสร็จนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผลฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน กัมพูชาชนะติมอร์เลสเต้ 2-1 และสิงคโปร์แพ้ทีมชาติไทย 2-4 ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้าย ยูเวนตุสชนะกายาลี 4-0 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อาบาเซนเต้เสมอเลบันเต้ 0-0 กานาดาชนะกาตาเคนา 4-1 เรียนซาราโกซาแพ้เรอัลโอเบียโด 2-3 และกอร์โดบาชนะเออิบา 2-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 17 ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ